สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกๆวันนะครับ เป็นพระบ้านบ้านพระเดิมๆครับ มีพุทธคุณแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ของผมคือชัดเจนครับ ผมมีรับผิดชอบให้ด้วยนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเนื้ออย่างนี้ครับเนื้อออกเหลืองๆครับ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ พี่ดูเนื้อดูกระแสโลหะครับ เก่าแน่ครับ ขึ้นคอได้สบายเลยครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับเป็นพระปิดตา ของปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เป็นเนื้อสำริดครับ พี่ดูเนื้ออาจจะไม่สวยหน่อยนะครับ แต่ชัดเจนนะครับผมว่า ดูด้านในขึ้นคราบเขียวๆ ดูความเก่าครับ อาจจะใช้ช้ำมาบ้างนะครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกครับ พี่ดูเนื้อครับ ชัดเจนนะครับผมว่าอย่างนี้ ถ้าไม่เท่อีกไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว คือไปแขวนใช้มีพุทธคุณแน่นอนครับ รอยตะไบเก่าๆครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทาวัดปะเนียงแตกรุ่นแรกครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ พี่ดูเป็นเนื้อทองเหลืองที่เก่านะครับ พิมพ์ลายคมชัดลึกครับ ดูด้านหลังครับ รอยประกบด้านข้างครับ ด้านก้น องค์นี้ขอสี่พันครับ ต่อไปครับ เป็นงบน้ำอ้อยของ หลวงพ่อโบ้ยไหมครับ งบน้ำอ้อยอย่างนี้ พี่ดูกระแสโลหะดูอะไรครับ ดูความเก่าครับ รอยตะไบออกเก่าครับ พี่ดูรอยประกบครับ เป็นงบที่บางนะครับ ไม่ได้หนาเลย องค์นี้ขอสองพันห้าครับ แป๊บนะครับ ต่อไปครับ เป็นกิ่งคลองตะเกีย คลองตะเคียนครับ พี่ดูพิมพ์คมชัดลึกครับ เนื้อเก่ามากเลยนะ พี่ดูความเก่าดูด้านด้านหลังครับ ด้านก้นครับ พิมพ์ลายคมชัดนะครับ องค์นี้ขอห้าพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นของหลวงพ่อทาวัดปะเนียงแตกครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ เก่ามากเลยครับยันอย่างนี้คือของพ่อทาเนี่ยครับ ด้านในขึ้น เขียวๆและส้มๆนะครับ ความเก่าโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วครับ พาไปขึ้นคอมีพุทธคุณแน่นอนครับ รอยตะไบอะไรก็เก่าๆรอยจานนิดนึงด้วยนะครับ องค์นี้ขอห้าพันครับ แล้วพระองค์สุดท้ายครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ครับ แบบเป็นพระกิ่งที่เก่ามากเลยนะ พี่ดูด้านหลังครับ ดูด้านก้นครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ พระบ้านบ้านพระเดิมๆครับ มี รับประกันให้ด้วยนะครับ คือมีพุทธคุณแน่นอนครับ อาจจะมีราคาสักนิดนึงแต่ก็ชัวร์ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ